11โมงครึ่งวันชี้ชะตาทีมชาติไทยปะทะเวียดนาม ใครชนะเข้ารอบชิงชนะเลิศ 11โมงครึ่งนะครับย้ำเพื่อนๆกันอีกครั้งนะครับ และเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามเนี่ยพวกเขาจะคิดเห็นอย่างไรก่อนเกมวันนี้จัดแบบเต็มๆจัดแบบเน้นๆเนื้อๆโหมโรงก่อนเกมเริ่ม 11โมงครึ่งครับเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับแต่ก่อนที่จะไปพูดคุยกันครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีก่อนครับรถยนต์ซูซูกินะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยครับกับ Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 699,000 บาท ตอกย้ำความ MPV สุดคุ้มค่าพร้อมขับฟรี 90 วัน หรือผ่อนเริ่มต้น 4,999 บาท มีจำนวนจำกัด พร้อมรับข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th นะครับ แล้วก็ฝากโครงการดีๆไว้ด้วยครับ Your Drink Don't Drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใย เพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือความเข้าใจทุกความต้องการ ขอฝากไว้ในอ้อมกอดดวงใจด้วยนะครับ กับรถยนต์ Suzuki Ertiga Smart Hybrid และโครงการดีๆของ Suzuki อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าวันนี้ 11 โมงครึ่งนะครับเรามีนัดกันนะครับนั่นก็คือทีมชาติไทยเจอกับทีมชาติเวียดนาม ตอนแรกนะครับโอเข้าใจว่าเป็นบ่าย2โมงนะครับแต่ตอนนี้ Official อย่างเป็นทางการออกมาแล้วนะครับ 11 โมงครึ่งทีมชาติไทยปะทะกับเวียดนามในวอลเลย์บอลชายนะครับซึ่งแน่นอนครับวันนี้เราก็จะมานำเสนอในเรื่องของคอมเมนต์แฟนชาวเวียดนามครับว่าพวกเขาคิดเห็นอย่างไรก่อนเกมครับที่จะเจอกับทีมชาติไทยว่าพวกเขามีความมั่นใจมากแค่ไหนนะครับก่อนที่จะไปพูดถึงคอมเมนต์เวียดนามเนี่ยมาพูดถึงคอมเมนต์ของแฟนชาวไทยกันก่อนนะครับที่โอ๊คไปหามาดูเนี่ยก็มีหลายๆคนนะครับก็มั่นใจนะครับว่าเราจะสามารถเอาชนะเวียดนามไปได้ถึงแม้ว่าเราจะเคยแพ้เขานะครับในซีเกมนะครับรอบชิงที่3นะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลครับโดยรวมแล้วเราก็ยังมั่นใจว่าเราเนี่ยจะชนะเวียดนามแต่สิ่งสำคัญครับในคอมเมนต์ของพวกเราเนี่ยเราจะมีคำว่าอย่าประมาทไว้นะครับเพราะว่าเวียดนามเนี่ยเอาจริงๆนะก็สูสีคู่คี่กับเรามันเกิดการพลิกเกิดการชนะเกิดการแพ้กันได้อยู่แล้วนะครับคือมันออกได้หมดครับไม่ว่าจะเป็น 3-0 3-1 3-2 เวียดนามชนะหรือไทยชนะโอ๊คมองว่ามันใกล้เคียงกันมากนะครับในวอลเลย์บอลชายเพราะฉะนั้นครับเราก็อย่าประมาทเป็นดีที่สุดครับทีนี้เราไปดูคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามกันบ้างครับจากเพจของเวียดนามนะครับก็มีความคิดเห็นประมาณนี้ครับคอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าเจอประเทศไทยนะครับถึงจะเล่นยากแต่ว่าสถิติที่ผ่านมาเราชนะ 5 แล้วเราก็แพ้ 5 แน่นอนว่าเจออินโดนีเซียมันเป็นเกมที่หนักกว่านี้ก็พูดกันตามตรงก็พอเข้าใจได้นะครับเพราะว่าพวกเขาเจออินโดนีเซียเดี๋ยวพวกเขาจะแพ้อินโดบ่อยนะครับส่วนเจอกับทีมชาติไทยเนี่ยเขาก็แพ้ 5 ชนะ 5 มันก็พอไปวัดไปวาพอฟัดพอเหวี่ยงกันได้อะเนาะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ารอบรองชนะเลิศเราต้องแพ้อ้าวเฮ้ยยังไงวะนะ <laughs> อาจจะเป็นมุกแซวๆกันนะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเวียดนามจะชนะอินโดนีเซียเก่งเกินไปแต่ทีมชาติไทยเราพอสู้ได้ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าประเทศไทยยอมรับว่าแข็งแกร่งจริงๆเวียดนามจะถึง20แต้มไหมนะเขาก็แอบหวั่นๆเราอยู่เหมือนกันนะทำไมคอมเมนต์ตอนนี้มาหวั่นซะแล้วละครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเวียดนามจะสู้ได้ดีเมื่อตกเป็นรอง แล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าวอลเลย์บอลหญิงเนี่ยสร้างชื่อขึ้นมาแล้ววอลเลย์บอลชายทำให้เต็มที่แล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าชาวไทยคงจะเชียร์แมตช์นี้กันทั้งประเทศก็แน่นอนเวียดนามก็คงจะเหมือนกันนะเนาะไม่ว่าชนิดกีฬาไหนครับเวียดนามเจอไทยเดือดแน่นอนครับ แล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าโดนคนไทยเกลียดอีกแล้ว <laughs> และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้คนไทยที่ดีกว่าเรานั่นก็คือจิตใจเพราะฉะนั้นเราต้องเล่นให้เต็มที่เขามองว่าสภาพจิตใจเราโอเคนะซึ่งถ้าโอ๊กมองเนี่ยสภาพจิตใจโอ๊กมองว่าถือว่าเราสอบผ่านมากๆในเกมที่เจออินโดนีเซียเพราะว่าเอาตรงๆนะมันใกล้เคียงกันมากกับอินโดนะครับในเรื่องของฝีมือแต่ว่าสภาพจิตใจเราดีกว่าจริงๆนะครับในเกมเมื่อวานที่เราผ่านมาได้นะครับแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเวียดนามถ้าชนะทีมชาติไทยไปเข้าชิงชนะเลิศจะเป็นชัยชนะที่สง่างามมากๆอ่ะโอก็เห็นด้วยนะถ้าเขาชนะไทยจริงๆเนี่ยเขาก็เข้ารอบไปอย่างสง่าผ่าเผยเลยนะครับแต่ในทางกลับกันถ้าเราชนะเวียดนามเราก็เข้ารอบไปอย่างสง่าผ่าเผยเช่นเดียวกันครับ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเกาหลีและออสเตรเลียเนี่ยน่าจะกินยากนะแต่ว่าตอนนี้มันเป็นการเจอกันระหว่างเกาหลีกับบาเรนนะคู่นี้ใครชนะก็จะเข้าชิงเหมือนกับเรานะครับออสเตรเลียตกรอบไปแล้วนะเพื่อนนะ แล้วคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าดูเวียดนามปะทะกับประเทศไทยได้ที่ช่องทางไหนก็ AVC ก็น่าจะถ่ายมั้งนะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนาะแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเมื่อไหร่จะเล่นกันฉันรอไม่ไหวแล้ว และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพบกันทุกที่ทุกกีฬาประเทศไทยก็แน่นอนนะก็ต้องยอมรับว่าเวียดนามเขาก็ทำเรื่องของกีฬามาได้ดีนะแล้วเราก็ทำมาได้ดีเช่นเดียวกันครับมันก็ต้องเจอวนกันอยู่เงี้ยแหละครับไทยเวียดนามมันเรื่อยๆเลยครับ <laughs> แล้วคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าเวียดนามสดกว่าทีมชาติไทยอาจจะล้ามาในตอนเจออินโดซึ่งตรงนี้โอก็แอบเห็นด้วยนะเพราะว่าเขาได้พักไงส่วนเราลุยมาทุกวันทุกวันแบบเนี้ยโอ๊กมองว่าก็เราก็เสียเปรียบนะแต่ก็ตรงนี้ก็ต้องวัดกันที่สนามครับโอ๊กมองว่าวอลเลย์บอลชายเรื่องอาการล้าอะไรแบบนี้ถามว่ามีผลไหมมีแต่ว่ามันจะไม่หนักหนาสาหัสเท่าวอลเลย์บอลหญิงในความคิดโอ๊กนะโอ๊กว่าร่างกายผู้ชายน่าจะ recovery ได้รวดเร็วกว่าครับแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยเจออินโดมา5เซตพรุ่งนี้เวียดนามจะชนะ 3-1 ขอให้เป็นแบบนั้นนะครับไม่ใช่สิ ไทยต้องชนะสิ แล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าไทยเนี่ยกินง่ายกว่าอินโดเยอะเลยก็ว่ากันไปกินได้จะกินได้หรือเปล่าไงประเด็นคือกินง่ายกว่าแล้วจะกินได้หรือเปล่าตรงนี้สำคัญนะครับเพื่อนเนาะ <laughs> และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกพรุ่งนี้เตรียมตัวย้อมผมแดงเชียร์เวียดนามมาจัดไปทำอะไรก็ทำเพื่อน <laughs> แล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันเป็นโอกาสดีที่เวียดนามจะเข้าชิงเพราะคู่แข่งไม่ใช่อินโดนีเซียแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันเชื่อว่าเวียดนามพบประเทศไทยง่ายกว่าอินโดนีเซียเยอะแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเชื่อฉันเถอะประเทศไทยจะแพ้ทุกครั้งเมื่อเจอเวียดนามอ่ะก็ว่ากันไปนะครับอ่ะและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆเวียดนามครับที่ต้องบอกเลยว่าก่อนเกมเนี่ยความมั่นใจมากันเต็มเปี่ยมเลยนะสำหรับแฟนเวียดนามนะครับแต่ก็แน่นอนครับทั้งหมดอยู่แล้วครับมันไม่สามารถตัดสินด้วยคอมเมนต์ก่อนเกมได้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ผลงานในสนามครับ 11:30 น.ดูไปแล้วไป by Oaker บรรยายสดเหมือนเดิมนะครับย้ำอีกครั้งนะครับเพื่อนๆ 11:30 น.นะครับเจอกันอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเมื่อกี้เห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้นะครับแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ